สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รักข้ามโขงคลิปนี้แชร์ประสบการณ์หนุ่มไทยมาเล่าให้กันฟังนะครับ สำหรับสูงวัยไทยที่อยากได้เมียลาวนะครับ ต้องฟังคลิปนี้นะครับนะ เพราะว่าประสบการณ์ของเพิ่นกะโชกโชนนะครับ หนุ่มยุโรปคนนี้นะครับนะ เพิ่นก็ได้โทรคุยกับผมมื้อนี้ โบกมือลานะครับนะ ถอยแล้ว สิงห์เฒ่าหลายๆ คนถอยจากแขวงสะหวันนะเขตแล้วครับนะ ไปแขวงใหม่แล้ว เพราะว่าแขวงสะหวันนะเขตนี่มันมี 15 เมืองเลยครับ เมืองก็คืออำเภอนะครับนะ นี่แหละครับ นี่ไล่ไปเลยนะครับ เทื่อละห้า เทื่อละห้า นี่แหละครับ แขวงที่เปิดใจสาวลาวไปสัมภาษณ์กันนะ แอดเขาไปสัมภาษณ์สาวลาวเปิดใจ อยู่เมืองอุทุมพร อยู่เมืองจำพรนี่แหละครับนะ แถวเซโนนี่แหละ เพราะฉะนั้นแขวงนี้ฮู้กันแล้วครับ เมืองแถวๆ นี้นะ ว่าสาวลาวเปิดใจบ่ได้ลักกิ่งหวังแต่งนะครับ เห็นเขามาเปิดใจกะมาเปิดนำกัน หวังอยากให้หนุ่มไทยซัพพอร์ตเรื่องการเงินแหละครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยหลายๆ คนมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ก็เลยโยกย้ายหาแขวงอื่นนะครับนะ เพราะว่าหนุ่มยุโรปคนนี้เพิ่นมีประสบการณ์ครับ เพิ่นจีบสาวลาวในการเปิดใจสองคนนี่เพิ่นเบิดไป 200,000 กว่าเลยครับ จากน้อง ส เสือคนหนึ่งก็เกือบ 200,000 แล้ว มาน้อง ม ม้านี่ก็เกือบแสนเลยครับ คบกันกับน้อง ม ม้าก็ล่าสุดนี่ก็ 7-8 เดือน เพิ่นก็บ่เข้าใจกันก็เลยถอยนะครับนะ ที่ผมนำเสนอว่าค่าสินสอด 300,000 ทอง 3 บาท ที่ว่าหมั้นออนไลน์กันไว้ 50 ตังค์กับเงินส่วนหนึ่งนะครับนะ เพิ่นโทรมาเล่าให้ผมฟัง บอกว่า โอ้ บ่ไหวแล้วเฮฟวี่ สาวลาวเปิดใจแขวงสะหวันนะเขตนี่บ่ไหวแล้ว หันหาแถวเซกองแถวลาวใต้ดีกว่านะครับ โดยผ่านยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เป็นผู้ชายที่เพิ่นไปสัมภาษณ์สาวในไกลปืนเที่ยงนะครับนะ เพิ่นก็ติดต่อกันจั่งใดบ่ฮู้แหละ แนะนำสาวให้เพิ่นนะครับ จุดเด่นของสาวแขวงอื่นนี่ คือค่าสินสอดบ่แพงเลยครับ เพิ่นเล่าให้ผมฟัง บ่เกิน 30 ล้านนะครับนะ ประมาณ 4-5 หมื่นบาท กับทองคำนิดๆ หน่อยๆ กับหมูไก่เท่านั้นนะครับนะ เพราะว่าก็เรื่องหน้าตาก็ใกล้เคียงกันแหละครับ เฮาก็หาเบิ่งเอานะครับ อายุก็คือกันนะครับ ตอนนี้เพิ่นจีบสาวอายุ 22 23 นะครับ โตเพิ่นก็ 50 กว่าปีแล้ว เพิ่นบอกผมคร่าวๆ นะครับ เพิ่นบอกผมคร่าวๆ ว่าเดือน 8 นะครับ สิไปหมั้นไปขอนะครับ ได้คุยกับพ่อกับแม่เขานะครับ หนุ่มยุโรปคนนี้เพิ่นก็อยากได้สาวลาวมาเป็นเมียอีหลีนะครับนะ เพิ่นเป็นเลือดนักสู้ แสวงหาเมียลาวนะครับ ครั้งนี้เข้ากับพ่อกับแม่สาวลาวนะครับนะ นี่แหละครับ มาถืกทางแล้วครับ หาแขวงอื่นนะครับ โทรคุยกันเกินกับพ่อกับแม่เขา แล้วก็สิเงินพร้อมก็มาแต่งนะครับนะ สำหรับหนุ่มยุโรปคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็หนุ่มไทยสูงวัยที่อยากได้เมียลาวก็เจริญรอยตามกัน สั่งให้เสือถอยนะครับ ถอยจากแขวงสะหวันนะเขต ไปแขวงอื่นนะครับนะ มาทางลาวใต้พี้ละ หรือไปทางคำม่วนก็ได้ครับ เพราะว่ามันการคมนาคมสะดวก ถ้าไปทางคำม่วนก็ไปทางนครพนมนะครับ ข้ามสะพานนครพนม ถ้าไปทางลาวใต้ก็จำปาสักก็ข้ามช่องเม็กนะครับ ถ้าแขวงสะหวันนะเขตก็ข้ามมุกดาหารนี่ครับนะ สะหวันนะเขตก็มี 15 เมืองนี่แหละครับ เมืองที่อีเสือสาวอยู่ก็จำพร แล้วก็อัสสะพรบ่ครับ เนี่ย แขวงแถวเซโนล่ะ เซโนมันบ่เป็นเมืองนะครับ มันเป็นตำบลบ่ คือจั่งใดล่ะครับนะ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแน่ครับ เมืองอีหลีแต่สะหวันนะเขตมี 15 เมืองนะครับ เมืองก็คืออำเภอบ้านเฮาละมั้งนะครับนะ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแน่นะครับ เพราะว่านั่นน่ะ ฉะนั้นไอ้เสือทั้งหลายนี่ สิงห์เฒ่านี่ สู้กับถิ่นเสือสาวบ่ได้นะครับนะ ถิ่นสะหวันนะเขตบ่ได้ ก็เลยไปหาแขวงใหม่เบิ่ง อาจมันจะสมหวังนะครับนะ เพราะว่าค่าสินสอดมันก็ไกลปืนเที่ยง เขาก็บ่เอาหลายนะครับ เฮาก็ไปศึกษาประเพณีเขาดีๆ เขานับถือหยังนะครับนะ เพราะว่าลาวมีเกือบ 39 หรือ 40 ชนเผ่านะครับ นับถือผี นับถือพุทธ นับถือคริสต์ ต่างๆ หลายๆ นะครับนะ แล้วแตกต่างกันไป การขอสาว การแต่งดองก็ทำตามประเพณีเขาเล็กๆ น้อยๆ แหละครับนะ บ่ต้องไปมากพิธี มอบค่าสินสอดให้ถูกต้องตามประเพณี ก็เอาสาวมาเฮ็ดพาสปอร์ตก็มาอยู่ไทยได้ครับนะ ข้ามไปข้ามมาได้นะครับ ก็มีรุ่นสาววัยทีนนี่แหละครับนะ 18 19 20 บ่ถึง 30 ดอกครับ เลือกเอาครับ เพราะฉะนั้นที่เพิ่นบอกผมกะเฮฟวี่เอ้ย หันหาทางใหม่ซะนะ เพิ่นก็เว้าถืกกับหนุ่มยุโรปคนนี้นะครับนะ บอกสูงวัยไทยทั้งหลายให้หันหาแขวงใหม่นะครับ แขวงสะหวันนะเขตบ่ไหวแล้ว มีแต่หมูเขี้ยวตันนะครับนะ เคี้ยวยากเลยครับนะ นางสิงห์นะครับ เสือพบสิงห์ยังแพ้นางสิงห์นะครับนะ สูงวัยไทยเฮาเหลี่ยมบ่ค่อยดีนะครับ เจอเขาก็แทกเข่าศอกกลับลงโขงเบิด มาเป็นปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหันหาแขวงใหม่ บ่ไปยุ่งกับสาวเปิดใจนะครับนะ ไปยุ่งกับสาวแขวงอื่น ก็มียูทูบเบอร์ก็เบิกทางไปคือกันนะครับ เฮาก็ติดต่อเอานะครับนะ บ่เป็นท่าก็ถอยออกมา ถ้าเป็นท่าก็จีบกันเข้าไปนะครับนะ สาวแขวงอื่นก็อาจจะบ่ได้เตรียมกับยูทูบ อาจจะบ่มีการวางแผนหลอกกันก็ได้นะครับ อาจจะซื่อบื้อหรือจั่งใดก็ได้นะครับนะ ลองเบิ่ง แต่ว่าอย่าผ่านยูทูบเบอร์นะครับ เคยมีหนุ่มกาฬสินธุ์คนหนึ่งนะเด้ สูงวัยไทยคนหนึ่งผ่านยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งอะ พาไปแขวงเซกองอยู่นะ เบิดเกือบ 20,000 นะ อย่าหาทำนะครับ ต้องไปด้วยตนเองนะครับเนาะ หรือไปกับหมู่สองสามคนนะครับ เอารถเข้าไปตระเวนหาได้นะครับนะ เขาก็เปิดใจคือกันนะครับ แต่ว่าเขาบ่ได้เปิดใจแบบแขวงสะหวันนะเขต ก็สิมียูทูบเบอร์ผู้ชายสองสามคนนะครับ ไปเสาะแสวงหา แถวบ้านสูบกอกพู้นแหละครับ แต่ว่าถิ่นที่หนุ่มยุโรปไปจีบนี่บ่ได้สูบกอกนะครับนะ ไกลกัน แถวๆ จำปาสัก แถวเซกองพู้นแหละครับ ลองเบิ่งนะครับ สูงวัยไทยทั้งหลายนะครับนะ เปลี่ยนสาวเปลี่ยนแขวงนะครับ เปลี่ยนเมืองนะครับนะ ส่วนสะหวันนะเขตแถวจำพร แถวอันนี้แถวเซโนนี่บ่ไหวแล้วนะครับ วนเวียนมาหม่องนี้ก็มีแต่หน้าเก่าๆ หน้าเดิมๆ มาเปิดใจรอบสอง รอบสาม รอบสี่ก็มีนะครับนะ พอหนุ่มไทยคนนี้เบิดก็มาเปิดใจหาหนุ่มไทยคนใหม่นะครับ พอคนนี้เบิดก็เปิดหาคนนั่นนะครับนะ สาวคนหนึ่งเปิดใจสี่ห้ารอบก็มีนะครับ บ่ไหว บ่ไหวครับ สำหรับสาวบ้านพิณนะครับ เห็นอยู่ทั่วครับนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ ผู้ใดอยากได้เมียลาว อยากแต่งดองกับสาวลาว หันหาแขวงอื่นซะครับนะ ลองผิดลองถูกลองเบิ่ง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ